สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่ช่องรายการของ OSATI Channel นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับคือผมจะแบ่งออกเป็น 12 คลิป 12 ลัคนาราศีนะครับเพื่อให้เนื้อหาแต่ละคลิปเนี่ยมันไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนมีนาคมปี 2565 นี้นะครับดวงชะตาโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูดวงของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมีความรู้สึกนึกคิดนะครับ ปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ยังไม่เรียกว่าเหตุการณ์รอบตัวเนี่ยสงบดีนักนะครับเพราะว่า มันยังมีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ แสดงความรู้ความสามารถเนี่ยให้คนอื่นได้เห็นนะครับจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับด้วยการคิดแล้วก็การวางแผนที่รอบคอบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยเข้ามาแทรกด้วยนะครับส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่บ้างนะครับอาจจะแบบคล้อยตามความเห็นของคนอื่นได้ง่ายนะครับจิตใจจะไม่มั่นคงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดูเหมือนจะดีกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเรื่องของการงานเนี่ยก็ยังพอไปได้ดีอยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของตารางเวลาทำงานเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้การวางแผนการจัดการเรื่องของชีวิตการงานเนี่ยมันยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนวันและเวลาทำงานตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยที่คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากเนี่ยไปกับเรื่องของการงานนะครับทำให้การแบ่งเวลาระหว่างชีวิตส่วนตัวกับชีวิตของการงานเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องของทางการเงินนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่าจะเป็นปัญหาตลอดทั้งเดือนเนี่ยคือเรื่องของรายจ่ายนะครับรายจ่ายเนี่ยจะเข้ามาค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วมักจะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าอีกด้วยนะครับทำให้เกิดความอึดอัดรำคาญใจเนี่ยได้มากพอสมควรส่วนในด้านของรายรับนะครับวันที่จะโดดเด่นของเดือนนะครับก็คือวันที่1ถึงวันที่2นะครับวันที่6ถึงวันที่7นะครับวันที่10ถึงวันที่14นะครับ วันที่18ถึงวันที่19นะครับแล้วก็วันที่28ถึงวันที่30มีนาคมนะครับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ด้านรายรับเนี่ยมันจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือในช่วงของวันที่30ถึงวันที่31นะครับมีแนวโน้มจะได้รับโชคอะไรสักอย่างหนึ่งก้อนใหญ่เนี่ยเข้ามาในชีวิตนะครับอาจจะเป็นโชคเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับหรือเป็นโชคที่เข้ามาในลักษณะของมรดกตกทอดก็เป็นไปได้สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ยังพอไปได้ดีอยู่นะครับแต่จะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายเนี่ยเข้ามาอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าจะเป็นปัญหาอะไรที่มากนักนะครับส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับคนลัคนาราศีมิถุนนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับ คนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยมากนักนะครับเพราะอาจจะต้องใช้เวลาเนี่ยไปกับเรื่องงานซะมากกว่านะครับเหมือนกับที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหากับที่บ้านได้นะครับเพราะว่าการจัดการระหว่างชีวิตเรื่องการงานแล้วก็ชีวิตเรื่องส่วนตัวชีวิตในครอบครัวเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีนักนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่ว่าคิดว่าคนลัคนาราศีมิถุนนะครับสุดท้ายก็จะผ่านปัญหาทั้งหมดไปได้ด้วยดีเองสำหรับในด้านของเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังพอไปได้ดีอยู่นะครับแต่จะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายเนี่ยเข้ามาแทรกอยู่เป็นระยะระยะนะครับทำให้ผิดใจกันได้อยู่บ้างในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะดีระดับหนึ่งนะครับจะได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกับคนรักนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังจิตใจของคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะไม่ค่อยมั่นคงดีนักนะครับจะคล้อยตามคนรักได้ง่ายนะครับหรือไม่ก็ตัวติดกันมากจนเกินไปนะครับจนมีปัญหากันได้ง่ายเพราะว่าพื้นที่ส่วนตัวเนี่ย ระหว่างกันเนี่ยมันมีไม่พอเพราะฉะนั้นรักษาระยะห่างบ้างเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับสำหรับคนโสดนะครับเดือนนี้มีโอกาสเจอคนเข้ามานะครับแล้วก็เกิดความถูกอกถูกใจอยู่โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสเจอกับคนใหม่ๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับหรือไม่ก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่แบบมาจากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโอกาสเจอคนใหม่ๆนะครับเข้ามาได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เด่นชัดมากเท่ากับช่วงของครึ่งเดือนแรกทีนี้ถ้าคนลัคนาราศีมิถุนคนไหนเนี่ยในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยเจอใครก็ตามเนี่ยขอให้ใจคอหนักแน่นเอาไว้นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะคล้อยตามอีกฝ่ายได้ง่ายมากจนเกินไปนะครับซึ่งการคล้อยตามอีกฝ่ายได้ง่ายมากจนเกินไปเนี่ยเวลาคบไประยะยาวเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้ง่ายเพราะว่ากลายเป็นว่าคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่ยอมแล้วก็ฝ่ายที่เสียเปรียบตลอดเวลามันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปได้ไม่ยืดยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมีใจคอที่หนักแน่นสักนิดหนึ่งนะครับมันจะทำให้การสานสัมพันธ์เนี่ยมันไปได้ดีมากกว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพจของ OSATI Channel ได้นะครับมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Channel นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ